บ้านหลังนี้ปัญหาที่เจอมีช่วงรอยต่อของหลังคาที่ต่อเติมขึ้นมา มีปัญหาน้ำรั่วซึมจากรอยต่อครับทำให้น้ำจากข้างบนมันไหลลงมาข้างล่าง เป็นคราบน้ำก็เลยรู้สึกกวนใจเป็นอย่างมากเลยครับ ก่อนหน้านี้มีการเรียกช่างมาซ่อมแซม แล้วปัญหานี้ก็หายไป แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งปัญหาก็กลับมาอีกครับ
ปัญหาบ้านเยอะ แต่จระเข้เยอะกว่า จระเข้ช่วยปกป้องทั้งบ้าน
สวัสดีครับพี่โน้ตโหวันนี้ดีใจมากเลยที่พี่มาหาผม
สวัสดีครับเฟส อ่าฮะต้องมีเรื่องแน่เลยถึงเรียกพี่มาเนี่ย
นิดนึงพี่ตอนนี้เหมือนที่บ้านมันมีน้ำรั่วซึมลงมาจากหลังคาข้างบนนะพี่ก็เลยแบบอยากให้พี่มาดูหน่อยว่ามันปัญหามันอะไรยังไงครับพี่ผม
อ่าฮะ อืม อืม อืมคร่าวๆกันมันกี่ปีแล้วบ้านเนี่ยฟิต
ประมาณ3 ปีพี่
อืมพี่ว่าต้องขอไปดูหน้างานหน่อยให้เห็นชัดๆหน่อยว่าปัญหามันคืออะไร
ดีเลยครับพี่งั้นไปเลยไหมพี่
ได้เลย
โอเคครับไปพี่
โอเคครับ
หลังคาตรงด้านบนนะพี่มันมองจากห้องพระได้อยู่จริงๆผม
ครับ
เครียดมากเลยพี่ผมพยายามที่จะเรียกช่างมาแก้ปัญหาแต่ว่าปัญหามันก็ไม่จบครับพี่เพราะว่าน้ำจากข้างบนลงไปข้างล่างแล้วข้างล่างเราก็มีแบบเฟอร์นิเจอร์มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยแล้วพอมันลงมาตอนช่วงฝนตก
อ่าฮะ อือฮึ อ่าฮะ
ผมก็กังวลว่าของมันจะเสียหายหรือไฟฟ้าช็อตนู่นนี่นั่นนะครับพี่ก็เนี่ยปัญหามันอยู่น่าจะอยู่ตรงหลังคาตัวนี้พี่โน้ตลองดูไหมครับ
อืม อืม ได้ได้เดี๋ยวพี่ลองดูสักหน่อยแล้วกัน
เชิญเลยครับพี่
จากที่พี่เห็นนะการทำต่อเติมส่วนหลังคาเนี่ยมันควรจะต้องมีการกรีดและฝังตัว
ครับ
flashing เข้าไปในตัวโครงสร้างด้วย flashing เหมือนเป็นตัวครอบระหว่างรอยต่อของตัวหลังคาไปชนกับตัวบ้านเวลาน้ำฝนมันตกลงมาเนี่ยมันก็จะโดน flashing และน้ำก็จะไหลผ่าน flashing ไปถ้า flashing ไม่ถูกยึดไว้อย่างถูกต้องมันก็จะทำให้มันหลุดแล้วก็มีน้ำรั่วซึมลงไปได้ผนังตัวนี้เป็นผนังโครงสร้างถ้าน้ำมันเข้าไปได้แล้วไปเจอเหล็กเหล็กเกิดสนิมเบ่งขึ้นมาผนังแตกร้าวอันนี้เรื่องใหญ่เลยเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างนะครับไม่ใช่แค่ปัญหาที่ฟิตเล่าให้พี่ฟังเรื่องที่น้ำหยดลงไปโดนเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเฟอร์นิเจอร์อันนั้นเป็นเรื่องเล็กไปเลยในส่วนที่2อ่ะวัสดุที่นำมาใช้ในการยิงซีลรอยต่อกับตัวโครงสร้างบ้านพี่ว่ามันเป็นวัสดุที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมกับการใช้งานตากแดดตากฝนรวมถึงการแก้ปัญหาเนี่ยพี่ว่าไม่ใช่ครั้งแรกน่าจะถูกการแก้หลายครั้งแล้วใช่ไหมฟิต
โอ้ เรื่องใหญ่เลยครับ ครับ ก็2-3 ครั้งได้แล้วครับพี่
เพราะพี่เห็นภาพของการที่นำสินค้าหรือวัสดุเคมีต่างๆเนี่ยมาซ่อมทับไปทับมาหลายรอบบางทีการทำแบบนี้มันเหมือนกันโปะทับโปะทับไปเรื่อยๆนะครับแต่มันไม่ได้แก้ตรงที่จุดที่เป็นปัญหาจริงๆจากปัญหาที่พี่ดูนะครับ
ครับ
พี่จะเสนอฟิตอย่างนี้นะครับในขั้นตอนแรกนะครับฟิต
ครับพี่
พี่ จะขออนุญาตกรีดผนังแล้วเอา flashing ฝังลงไปในผนังนี้ก่อน
ถ้าผมไม่อยากกรีดได้ไหมพี่ผมกลัวมันโดนโครงสร้างหรือโดนผนังบ้านอะไรเงี้ยพี่
อ่ะโอเคถ้ามีข้อจำกัดเรื่องกรีดผนังงั้นพี่ขอเสนอเป็นแบบนี้นะครับตัว
ครับ
sealant ที่เข้าไปยิงนะครับพี่เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นซิลิโคน
ครับพี่
นะครับซิลิโคนอ่ะมันจะไม่เหมาะสมกับการเอามาตากแดดตากฝนแบบนี้พี่จะเปลี่ยนเป็นโพลียูซิลของจระเข้
โพลียูซีอ่ะมันไม่เหมือนกันเหรอพี่
ไม่เหมือนครับโดยตัวสินค้านะครับโพลียูซิลอ่ะเป็นโพลียูริเทน 100% มันจะยึดเกาะกับผนังโครงสร้างคอนกรีตกับตัวแผ่น
ครับ
flashing ที่เป็น metal sheet ได้ดีกว่าและทนรังสี UV ได้ดีกว่าแล้วมีการยืดหยุ่นที่สูงกว่าซิลิโคนด้วยและตัวที่2ที่พี่เห็นจากการที่เขาเอาอะไรมาแปะทับสีดำๆอะครับพี่เห็นเนื้อมันคือยางมะตอยพี่จะเปลี่ยนเป็นจระเข้เทปซีลตัวยางดำๆที่เห็นนะครับจะเป็นยางบิวทิลที่เหมือนกับอยู่ในกรอบรอบประตูรถยนต์นะครับ5ปี10ปียังอยู่ได้ตัวยางตัวนี้ยังไม่เสื่อมสภาพมันคือยางเกรดเดียวกันแล้วเห็นเนื้อข้างบนที่เป็นฟอยล์อลูมิเนียมมันจะทนรังสี
อ๋อ
UV ได้ดีกว่าและถ้าเห็นมันจะมีรอยการสานเนี่ยมันจะยืดหยุ่นได้ดีกว่า2ตัวนี้พี่จะเอามาทดแทนการที่ไม่สามารถกรีดผนังได้
อ่าดีเลยครับ
เพื่อมายึดติด flashing กับผนังให้ได้ยาวนานยิ่งขึ้นพี่มาทั้งทีอ่ะจะไม่จบแค่นี้
อ่า
พี่จะทาทับด้วย Roof Shield ไปอีกทีหนึ่ง Roof Shield คืออะคริลิกกันซึมนะครับพี่จะทาทับไปบนตัวจระเข้เทปซีลเพื่อยืดอายุการใช้งานของเทปซีลตัวนี้ให้ยาวนานขึ้นไปอีกเหมือนเป็นกันซึมอีกขั้นหนึ่งทับรอยต่อตรงนี้ไปพี่เชื่อว่า
อ๋อ
solution แบบนี้น่าจะอยู่ได้ไปอีกยาวเลยไม่เกิดขึ้นกับฟิตอีก
โหดีเลยครับพี่
โอเค ฟิตครับ
ครับพี่
ฟิตเห็นกระบวนการทำงานของช่างไหมครับ
อ่าครับ
มันไม่ได้ยุ่งยากเลยจริงๆแล้วนะครับเห็นตั้งแต่ตัวแรกเลย โพลียูซีล ตัดฝาปุ๊บใส่ปืนแล้วก็ยิงจุดไหนเป็นจุดเสี่ยงจุดที่มีจุดโอกาสจะรั่วเนี่ยเขาก็จะยิงให้เราไปหมดเลยนะครับและอีกตัวหนึ่งคือตัวเทปซีล
ครับพี่ ครับ
ที่ฟิตเห็นที่เอามาแปะทับและมีฟอยล์สีเงินเงินตัวนี้แก้โจทย์อย่างที่ฟิตบอกฟิตไม่อยากให้ไปยุ่งกับโครงสร้างตัวนี้ก็ไปแปะไว้ตรงรอยต่อระหว่างผนังกับตัว flashing เพื่อให้มันอยู่ตามโจทย์ที่ฟิตต้องการแล้วเพิ่มอายุการใช้งานเข้าไปอีกเราทาด้วย Roof Shield ทับไปอีกทีหนึ่งเพิ่มอายุการใช้งานของเทปซีลนะแล้วก็ยังเก็บรอยต่อด้านบนด้วยด้านบนของเทปซีลที่ติดกับผนังมันจะมีรอยต่อเล็กๆที่มีโอกาสจะรั่วซึมได้ในอนาคตนะครับก็ใช้ Roof Shield นี้ทับไปด้วย
เจ้าของบ้านสามารถทำเองได้ไหมพี่
ทำได้ทำได้ทำได้แต่ว่าพี่ยังกังวลในเรื่องของความปลอดภัยต้องดูก่อนว่าเราปีนขึ้นไปได้จริงเราต้องรู้จักว่าเราเหยียบตรงไหนได้ถ้าเราสามารถปีนขึ้นไปได้
ทำได้ใช่ไหมพี่ อ๋อ ครับ
มันก็ใช้งานได้
ผมโทรหาช่างดีกว่าครับพี่
<laughs> เพื่อความปลอดภัย
ปัญหาบ้านเยอะ แต่จระเข้เยอะกว่า จระเข้ช่วยปกป้องทั้งบ้าน
โหวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โน้ตมากๆเลยครับที่มา
ครับ อุ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยฟิต
ลื่น ตะไคร่อะพี่
ตะไคร่อะตะไคร่อะ
ตะไคร่ โอ้ยตกใจ
ถ้าลื่นแบบนี้นะพี่ว่านะมันยังมีสินค้าจระเข้ที่แก้ปัญหาตรงนี้ได้อีกนะฟิต
แก้ได้ไหมพี่ มีเหรอพี่
ใช่แล้วครับมันควรใช้ MQ ครับที่เราลื่นเนี่ย
อ๋อ
ที่ฟิตเห็นเนี่ยมันคือตะไคร่น้ำถ้ามีเด็กหรือผู้ใหญ่ครับเดินมาแถวนี้ครับลื่นไป
ครับ อุ้ย
เกิดอันตรายไม่คุ้มเลยนะครับ
อันตรายครับพี่
ควรใช้ MQ ครับฆ่าพวกตะไคร่น้ำพวกนี้
อ๋อมีจระเข้มีเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับจระเข้ที่สินค้าชื่อว่า MQ
MQ
ฆ่าตะไคร่น้ำแต่ว่าพี่ต้องใช้มันอยู่ประจำนะเพราะตะไคร่น้ำมันคือธรรมชาติมันสามารถเกิดขึ้นมาได้ตลอดนะครับ
ครับ
MQ ต้องใช้เกิดคราบตะไคร่น้ำพวกนี้ขึ้นมา
ครับพี่
ขอบคุณฟิตมากๆนะครับที่ให้จระเข้เข้ามาดูแลปัญหาและแก้ไขให้ในวันนี้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหานะครับสามารถส่งคำถามมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับทางจระเข้ยินดีจะตอบให้นะครับและเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้ได้ตลอดนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะครับหวังว่าจะติดตามคลิปของเราตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
จระเข้ MQ น้ำยาฆ่าเชื้อราและตะไคร่น้ำทำความสะอาดพื้นผิวด้วยแปรงพลาสติกหรือเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงล้างสิ่งสกปรกด้วยน้ำสะอาดรอให้ผิวแห้งสนิทก่อนใช้ผลิตภัณฑ์การใช้งานทาผลิตภัณฑ์ลงบนพื้นผิว1รอบโดยไม่ต้องผสมทินเนอร์หรือสารทำละลายอื่นๆทิ้งให้แห้งตัว 3-4 ชั่วโมงก่อนทาสีทับหน้า